ถ้าคุณกำลังขับรถกลางฝนแล้วมีเด็กข้างถนนตะโกนบอกให้หยุดคุณจะทำตามไหม คืนนี้ชีวิตของเศรษฐีคนหนึ่งรอดมาได้เพราะเสียงตะโกนเพียงครั้งเดียว แต่สิ่งที่เขาเจอหลังจากนั้นกลับทำให้หัวใจหยุดเต้น เพราะคนที่พยายามเอาชีวิตเขา คือคนใกล้ตัวที่เขาไว้วางใจที่สุด เสียงตะโกนจากเด็กข้างถนนช่วยชีวิตเศรษฐีก่อนพบว่าคนร้ายคือคนใกล้ตัว ฝนโปรยลงมาอย่างหนัก ท้องถนนเปียกชุ่มจนสะท้อนแสงไฟเป็นประกาย รถหรูสีดำแล่นช้าๆผ่านตรอกแคบ เสียงยางเสียดสีกับพื้นน้ำดังแผ่ว ภายในรถชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูเอนตัวพิงเบาะ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีทุกอย่าง แต่คืนนี้กลับรู้สึกหนาวเยือกในอก ทันใดนั้นเสียงตะโกนดังขึ้นจากข้างถนน ระวังข้างหน้า เสียงนั้นแหลมสูงจนสะท้อนในความมืด เขาหันไปมองเห็นเด็กชายตัวเปียกยืนตะโกนสุดเสียง คนขับเหยียบเบรกอย่างแรง รถหยุดกระทันหันน้ำกระเซ็นขึ้นสูง เพียงไม่กี่เมตรข้างหน้ามีแท่งเหล็กแหลมปักกลางถนน เหมือนมีคนตั้งใจวางดักไว้ หัวใจชายสูทเต้นแรง ลมหายใจติดขัดราวกับถูกบีบคอ เขามองไปรอบๆ ตรอกมืดสนิทเหมือนเงามืดกำลังซ่อนตัว เด็กชายวิ่งเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความกลัว เอมีคนรออยู่ข้างหน้าเด็กพูดเสียงสั่น คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจ ชายสูทรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เสียงลมพัดลอดซอกตึกดังวิว เหมือนเสียงกระซิบเตือนภัย เขากวาดตามองเห็นเงาคนไหววูบหลังเสาไฟ คนขับรถหยิบไฟฉาย แสงสว่างสาดไปตามถนน เพียงเสี้ยววินาทีเขาเห็นร่างหนึ่งวิ่งหนี หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ชายสูทออกจากรถ ฝนเย็นเฉียบซึมผ่านเสื้อ กลิ่นสนิมจากแท่งเหล็กลอยแตะจมูก เหมือนเลือดที่เพิ่งไหลออกมา เด็กชายจับแขนเขาแน่น ไอ้คุณเกือบตายแล้ว เสียงสั่นจนตัวสั่นไปด้วย คำพูดนั้นก้องอยู่ในหูไม่หยุด ชายสูทยกโทรศัพท์ขึ้น หมายเลขตำรวจยังไม่ทันกด เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เขาหันขวับดวงตาเบิกกว้าง แสงไฟจากเสาไฟส่องให้เห็นใบหน้าคนคุ้นเคย คนที่เขาไว้วางใจมากที่สุด ผู้ช่วยส่วนตัวที่อยู่กับเขามานานหลายปี ในมือของอีกฝ่ายกำมีดสั้นแน่น ดวงตาของชายสูทสั่นไหว ความเย็นเยือกแล่นผ่านกระดูกสันหลัง เขาไม่อาจขยับตัวได้ มีเพียงเสียงหัวใจที่ดังชัดในความมืด ผู้ช่วยคนนั้นยิ้มมุมปาก รอยยิ้มเย็นชาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฝนไหลอาบใบหน้าจนหยดน้ำสะท้อนแสงไฟ ทำให้รอยยิ้มยิ่งดูน่ากลัว คุณควรตายคืนนี้ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยออกมาช้าๆ ทุกคำชัดเจนราวกับค้อนตอกลงในอก ชายสูทรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เด็กชายถอยหลังช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เสียงฝีเท้ากระทบแอ่งน้ำดังสะท้อน ความเงียบหลังคำพูดนั้นน่ากลัวเกินทน ผู้ช่วยเดินเข้ามาใกล้ มีดในมือสะท้อนแสงวาบ เสียงฝนกระทบโลหะดังแหลมเสียดหู ทุกย่างก้าวเหมือนยืดเวลาชีวิตออกไปทีละวินาที ชายสูทรู้สึกขาแข็งเหมือนถูกตรึง ความทรงจำหลายปีแวบเข้ามาในหัว รอยยิ้มที่เคยเชื่อใจ คำพูดที่เคยให้กำลังใจ ตอนนี้กลายเป็นมีดที่พร้อมแทงทะลุอก เด็กชายตะโกนอีกครั้ง เสียงดังฝ่าฝนหนีเร็ว เสียงนั้นปลุกสติ ชายสูทก้าวถอยหลังชนประตูรถ ผู้ช่วยยกมีดขึ้นสูง เงาของใบมีดทอดยาวบนพื้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นท่ามกลางสายฝน เหมือนเสียงปีศาจที่ซ่อนอยู่ในเงามืด ลมพัดแรงจนเสื้อสูทปลิว สายฝนกระหน่ำแรงกว่าเดิม ไฟธนานกระพริบวูบวาบ เหมือนโลกกำลังเตือนว่ามีบางอย่างกำลังเกิด ชายสูทเอื้อมมือคว้าประตู เสียงกลอนรถดังแกรก แต่ก่อนจะทันเปิด เสียงฝีเท้าพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจากด้านข้าง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ทุกอย่างเหมือนเคลื่อนไหวช้า มีดวาบลงมาจากความมืด เสียงเด็กชายร้องก้องถนนอีกครั้ง ชายสูทหมอบหลบลงอย่างฉับพลัน คมมีดเฉียดศีรษะจนรู้สึกได้ถึงแรงลม เสียงโลหะกระแทกประตูรถดังสนั่น ประกายไฟกระเด็นออกมา หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงลมหายใจของเขาดังสะท้อนในอก ผู้ช่วยชักมีดกลับ สายตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เด็กชายคว้าก้อนหินข้างถนน ขว้างใส่อย่างสุดแรง เสียงกระแทกดังโปก ผู้ช่วยเซถอยหลังไปหนึ่งก้าว ชายสูทฉวยจังหวะเปิดประตู รีบผลักตัวเองเข้าไปในรถ เสียงฝนดังที่เหมือนเสียงตีกลอง มือของเขาสั่นจนแทบกดล็อกประตูไม่สำเร็จ ผู้ช่วยกระโจนเข้ามา ปลายมีดข่วนกระจกเป็นรอยยาว เสียงแหลมกรีดประสาทหู ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ชายสูทหมุนกุญแจสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้นท่ามกลางพายุ ล้อหมุนกระจายน้ำไปทั่ว ไฟหน้าสาดส่องร่างผู้ช่วยที่ยืนขวาง ภาพนั้นชัดเจนในสายตา ใบหน้าของคนที่เคยภักดี ตอนนี้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ดวงตาแดงกร่ำจนเหมือนคนแปลกหน้า ผู้ช่วยยกมีดขึ้นอีกครั้ง ฝนสาดกระทบจนละอองน้ำกระจาย ชายสูทรู้ว่าหากอยู่ต่อแม้เพียงวินาทีเดียว อาจไม่มีโอกาสรอดชีวิตอีกเลย เขาเหยียบคันเร่งจนมิด เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องไปทั่วตรอก รถพุ่งไปข้างหน้าอย่างแรง น้ำกระเซ็นสูงจนปกคลุมร่างผู้ช่วย ร่างนั้นกระโดดหลบไปข้างทาง มีดหล่นกระแทกพื้นดังสนั่น ชายสูทรู้สึกหัวใจเต้นรัว มือทั้งสองจับพวงมาลัยจนข้อนิ้วขาวซีด รถหยุดห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ลมหายใจของเขาหอบถี่ เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุด แต่บรรยากาศกลับเงียบกริบจนขนลุก เด็กชายวิ่งตามมาทัน เคาะกระจกแรงๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เขายังอยู่ตรงนั้นเด็กพูดเสียงสั่น ชายสูทหันกลับไปมอง เงาร่างผู้ช่วยยังคงยืนอยู่ แม้เปียกปอนไปทั้งตัว แต่รอยยิ้มกลับไม่หายไป แสงไฟถนนส่องให้เห็นแววตาวาวโรจน์เหมือนสัตว์ร้ายที่รอจังหวะกระโจน ผู้ช่วยก้าวช้าๆออกจากเงามืด แต่ละก้าวชุ่มน้ำจนเกิดเสียงดังชัด ชายสูทรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงหัวใจดังรัวไม่หยุด เด็กชายกระชากประตูรถเปิดออก จะต้องไปเดี๋ยวนี้ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงสว่างวาบทำให้เห็นเงาผู้ช่วยชัดเจน มือของเขามีมีดอีกเล่มซ่อนอยู่ คมแวววาวเหมือนกำลังรอชิมเลือด ชายสูทเหยียบคันเร่งอีกครั้ง รถพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรุนแรง เสียงยางเสียดสีกับถนนดังแหลม กลิ่นยางไหม้ลอยอบอวลในอากาศ ผู้ช่วยกระโจนหลบอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ถอยหนี เขาวิ่งตามรถด้วยความเร็วเกินมนุษย์ เงาร่างสะท้อนในกระจกหลังราวกับฝันร้าย เด็กชายร้องบอกให้เลี้ยว เสียงตะโกนแข่งกับเสียงฝน ชายสูทหมุนพวงมาลัยหักหลบเข้าอีกซอย น้ำกระเด็นจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงลมหายใจดังกลบเสียงเครื่องยนต์ แสงไฟถนนกระพริบถี่ ทุกครั้งที่มองกระจกหลังเขาเห็นเงาผู้ช่วยใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซอยมืดสนิท มีเพียงแสงฟ้าแลบเป็นครั้งคราวที่ฉายให้เห็นกำแพงเปียกชื้น เสียงรองเท้ากระแทกพื้นน้ำดังตามหลัง ชายสูทเริ่มสั่นจนพวงมาลัยเกือบหลุดมือ ทันใดนั้นรถสะดุดหลุมลึก เครื่องสั่นแรงจนดับวูบ ความเงียบเข้าครอบงำ ได้ยินเพียงเสียงฝนและเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เด็กชายหันมามองด้วยสีหน้าซีดเผือด เขามาแล้ว เสียงนั้นแทบไม่พ้นลำคอ เงาผู้ช่วยปรากฏที่ปากซอย เขาเดินเข้ามาช้าๆ มือกำมีดแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูด รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ ฝนสาดใส่ใบหน้าเหมือนภาพสยองช้าๆในฝัน ชายสูทเอื้อมมือไปที่ประตูรถ ตั้งใจจะหนีออกอีกทาง แต่เสียงมีดขูดกับฝากระโปรงรถดังครืด เสียงนั้นเย็นเยือกจนเลือดแข็งตัว เสียงขูดโลหะยาวนานเหมือนเล็บข่วนกระจก สะท้อนก้องในหัวจนใจเต้นแรง ชายสูทรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ กล้ามเนื้อแข็งเกร็งจนขยับแทบไม่ได้ ผู้ช่วยก้มลงมองผ่านกระจก ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง หยดฝนไหลผ่านหน้าผากของเขาช้าๆ รอยยิ้มกว้างขึ้นจนเห็นฟันขาววาว เด็กชายคว้าแขนชายสูท อีถ้าอยู่ต่อจะไม่รอด เสียงสั่นและเต็มไปด้วยความกลัว ชายสูทตัดสินใจกระชากประตูฝั่งตรงข้ามเปิดออก ลมเย็นและฝนกระหน่ำเข้ามาเต็มแรง ทั้งสองวิ่งฝ่าสายน้ำที่ท่วมถึงข้อเท้า เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังๆตึงตัง ผู้ช่วยตะโกนตามมาจากข้างหลังหนีไปก็ไม่มีทางรอด เสียงนั้นดังก้องในซอยแคบ ชายสูทรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ความมืดด้านหน้าเต็มไปด้วยเงาตึกเก่าและเศษขยะ ไฟฟ้ากระพริบอีกครั้งทำให้เห็นผู้ช่วยวิ่งตามอย่างบ้าคลั่ง เงาร่างสะท้อนบนผนังเหมือนสัตว์ร้าย มีดในมือสะท้อนแสงฟ้าแลบวาบ เสียงน้ำแตกกระจายดังขึ้นด้านหลัง เขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชายสูทและเด็กชายเลี้ยวเข้าตรอกแคบอีกเส้น กลิ่นอับและกลิ่นสนิมตีจมูกจนแทบอาเจียน เสียงฝีเท้าไล่ตามมาไม่ห่าง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ลมเย็นวูบผ่านต้นคอเหมือนใครยืนอยู่ข้างหลัง ชายสูทไม่กล้าหันกลับมามอง ทันใดนั้นเด็กชายสะดุดล้มลง เสียงกระแทกพื้นดังชัด ชายสูทหยุดชะงักหันกลับ ผู้ช่วยอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาทั้งสองสบกัน เวลาเหมือนหยุดนิ่ง รอยยิ้มของผู้ช่วยช้าๆแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ เขายกมีดขึ้นเหนือหัวเตรียมพุ่งเข้ามา ชายสูทรีบคว้าแขนเด็กชาย ดึงขึ้นจากพื้นอย่างแรง เสียงน้ำกระจายกระเซ็นรอบตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ผู้ช่วยพุ่งตัวเข้ามา คมมีดว่าผ่านหน้าเทียงคืบ ชายสูทรู้สึกถึงแรงลมเฉียดแก้ม กลิ่นสนิมและกลิ่นฝนผสมจนขมคอ เขาก้าวถอยหลังชนกำแพง ผิวกำแพงเย็นชื้นจนหนาวสถาน ผู้ช่วยก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบแอ่งน้ำดังสม่ำเสมออนายไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อ น้ำเสียงเย็นเยือกจนสั่นไปทั้งร่าง ดวงตาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น มีดในมือส่องประกายใต้แสงฟ้าแลบ ชายสูทเหลือบเห็นท่อนเหล็กสนิมที่มุมกำแพง มือคว้าทันทีแม้จะเปียกลื่น น้ำหนักของมันเย็นจนชา เขายกขึ้นอย่างไม่ลังเล ผู้ช่วยพุ่งเข้ามาพร้อมเสียงตะโกน เสียงมีดฉีกอากาศดังฟึบ ชายสูทฟาดท่อนเหล็กสุดแรง เสียงกระแทกดังสนั่นสะท้อนในตรอก ผู้ช่วยเซถอยหลัง มีดหล่นกระแทกพื้นน้ำกระเด็น เลือดไหลจากหน้าผากผสมกับสายฝน แต่รอยยิ้มกลับยังไม่หายไป คิดว่าทำแค่นี้แล้วรอดหรือ เสียงหัวเราะต่ำๆดังออกมา ขนที่ต้นคอชายสูทลุกชัน เด็กชายจับแขนเขาแน่นจนรู้สึกเจ็บ ฟ้าผ่าอีกครั้ง สว่างจนเห็นเงาผู้ช่วยลุกขึ้นยืนช้าๆ ร่างที่เต็มไปด้วยโคลนและเลือด ยังคงเดินเข้ามาอย่างมั่นคง สายฟ้าแลบสว่างวาบ เงาของผู้ช่วยทอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้นดาดฟ้า ใบหน้าที่เปื้อนโคลนและเลือดดูเหมือนปีศาจ รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ชายสูทกำท่อนเหล็กแน่น ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนลื่น เสียงหัวใจเต้นดังชัดจนกลบเสียงฝน ดวงตาไม่กระพริบเพราะกลัวจะพลาดจังหวะ ผู้ช่วยหยุดยืนเพียงไม่กี่ก้าว มีดในมือชูขึ้นสูง แสงฟ้าแลบสะท้อนคมมีดจนแสบตา เสียงลมหวีดหวิวเหมือนเสียงกรีดร้อง อนายแย่งทุกอย่างไปจากฉัน น้ำเสียงสั่นเหมือนคนเสียสติ ทุกคำชัดเจนจนเหมือนถูกแทงใจ ชายสูทรู้สึกถึงรสขมของเลือดที่ไหลในปากตัวเอง เด็กชายก้าวมาข้างหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวแต่ยังจ้องตรง อย่าทำเขาเสียงตะโกนดังฝ่าพายุทำให้ผู้ช่วยชะงักเพียงเสี้ยววินาที ชายสูทไม่รอช้าฟาดท่อนเหล็กสุดแรง เสียงกระแทกดังสนั่นจนดังก้องไปทั่วดาดฟ้า มีดหลุดจากมือกระเด็นตกลงไปข้างล่าง ผู้ช่วยทรุดลงคุกเข่า เลือดไหลซึมลงบนพื้นผสมกับฝน แต่รอยยิ้มกลับยังอยู่บนใบหน้า เขาเงยหน้ามองชายสูทด้วยสายตาที่ไม่ยอมแพ้อาแม้คืนนี้นายรอด น้ำเสียงเบาลงแต่เย็นเยือกยิ่งกว่าเดิมวันหนึ่งนายก็หนีฉันไม่พ้นคำพูดนั้นทำให้ขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอจนถึงส้นเท้า เด็กชายดึงแขนชายสูทต้องไปเดี๋ยวนี้ เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้นราวกับเร่งเวลา ผู้ช่วยค่อยๆลุกขึ้นยืนช้าๆดวงตายังจับจ้องไม่วาง เสียงฝีเท้าของผู้ช่วยดังก้องในตรอก แต่ละก้าวช้าและหนัก น้ำไหลลงตามร่างเขาจนหยดกระทบพื้น เหมือนเสียงนับถอยหลังก่อนจบชีวิต ชายสูทถอยจนหลังติดกำแพง ท่อนเหล็กในมือสั่นจนแทบหลุด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ลมหายใจติดขัดราวกับขาดอากาศ ผู้ช่วยเอื้อมมือหยิบมีดอีกเล่มจากเอว คมมีดส่องประกายสว่างวาบ รอยยิ้มกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้กว้างจนดูเหมือนคนเสียสติ เด็กชายมองไปรอบๆ สายตาหยุดที่บันไดเหล็กขึ้นดาดฟ้าแต่ทางนี้เขาตะโกน เสียงนั้นดังก้องจนปลุกสติชายสูททั้งสองวิ่งไปทางบันได เสียงเหล็กกระแทกเท้าดังเอียดอาด ฝนทำให้ขั้นบันไดลื่นจนเกือบล้ม มือก็เราจนรู้สึกเย็นเจ็บปลายนิ้ว ผู้ช่วยวิ่งตามขึ้นมา เสียงรองเท้ากระทบเหล็กดังไล่หลัง ชายสูทรู้สึกแรงสั่นสะเทือนของบันได เหมือนทุกก้าวที่เหยียบจะถึงตัวในไม่กี่วินาที พวกเขาขึ้นถึงดาดฟ้า ลมแรงพัดเสื้อปลิวจนตัวสั่น ไฟฟ้าส่องแสงสลัวสะท้อนแอ่งน้ำบนพื้น เงาของทั้งสามทอดยาวจนดูบิดเบี้ยว ผู้ช่วยก้าวออกมาจากบันได ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ดวงตาจ้องเขม็งเหมือนสัตว์รอขย้ำ เสียงฝนดังกลบทุกอย่างจนโลกเงียบสนิท ชายสูทยกท่อนเหล็กขึ้นตั้งรับ มือสั่นแต่แน่น เด็กชายยืนหลบหลังเขา ลมหายใจทั้งคู่ดังถี่และหนัก ผู้ช่วยเดินเข้ามาทีละก้าว เสียงเหล็กขูดกับพื้นเมื่อมีดลากไปตามหลังคา ประกายไฟเล็กๆกระเด็นขึ้น บรรยากาศตึงเครียดจนรู้สึกได้ถึงความตายที่ใกล้เข้ามา ชายสูทรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงฝนดังจนเหมือนหายใจไม่ออก เงาผู้ช่วยที่ค่อยๆลุกขึ้นยืนทำให้หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ลมหายใจขาดห้วงราวกับถูกบีบคอ เขาก้าวถอยหลังทีละก้าว เท้าลื่นบนพื้นดาดฟ้าที่เปียกชุ่ม เสียงเหล็กกระทบพื้นดังกรุงกริ้งในความมืด เด็กชายยังจับแขนเขาแน่นไม่ปล่อย ผู้ช่วยยื่นมือไปคว้ามีดสำรองจากซองข้างเอว แต่พบว่ามันว่างเปล่า สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง แต่รอยยิ้มกลับกว้างขึ้นเหมือนคนหลุดจากความเป็นจริง ไอ้หนีไปสิเขากระซิบเสียงต่ำ น้ำเสียงแผ่วแต่เย็นจนขนลุก ชายสูทไม่รอช้า ดึงเด็กชายวิ่งไปทางอีกฝั่งของดาดฟ้า เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นโลหะ น้ำกระเด็นทุกย่างก้าว ลมแรงจนเสื้อสูทปลิวกระพือ ไฟฟ้ากระพริบอีกครั้งทำให้เห็นบันไดหนีไฟ พวกเขารีบลงบันได เสียงเหล็กสั่นสะเทือนดังเอียดอาด แต่เสียงฝีเท้าผู้ช่วยตามมาทันที ชัดเจนและเร่งจังหวะมากขึ้น ชายสูทเร่งฝีเท้าจนหัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด มือเกาะราวบันไดจนเสียวปลายนิ้ว เด็กชายหอบหายใจแรงจนเหมือนจะขาดใจ เสียงฝีเท้าไล่ตามใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อถึงพื้นด้านล่าง พวกเขาพุ่งออกไปยังถนนใหญ่ แสงไฟหน้ารถและเสียงแตรดังขึ้นพร้อมกัน ฝนกระเซ็นสูงจนตาพร่า ชายสูทรู้สึกเหมือนรอดตายเพียงชั่วขณะ แต่ความเงียบที่ตามมาหลังเสียงฝีเท้าหายไปทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว เขาหันกลับไปมองซอยมืดช้าๆ เงาของผู้ช่วยไม่ปรากฏ มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาและกลิ่นสนิม ความว่างเปล่านั้นทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าเดิม เหมือนรู้ว่าเรื่องร้ายยังไม่จบ ชายสูทยืนหอบกลางถนน ฝนเย็นไหลผ่านเส้นผมจนแสบตา แสงไฟจากรถที่ขับผ่านสะท้อนบนใบหน้าซีดขาว มือยังคงกำท่อนเหล็กแน่นเหมือนไม่ยอมปล่อย เด็กชายมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง เสียงลมพัดซอกตึกดังวิว ราวกับมีใครซ่อนอยู่ในความมืด เขากระซิบเสียงเบาเขาอาจยังอยู่ที่นี่ ชายสูทรู้สึกเสียวสันหลัง ภาพผู้ช่วยที่ยืนยิ้มกลางดาดฟ้ายังติดตา เสียงหัวเราะแผ่วๆยังดังก้องในหู ราวกับตามมาหลอกหลอนแม้ไม่มีตัวตน เสียงฝีเท้าดังขึ้นแผ่วๆจากในซอย น้ำกระเด็นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ชายสูทหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ไฟธนนกระพริบวูบหนึ่ง เงายาวปรากฏบนผนังตึก เหมือนร่างใครบางคนเพิ่งเดินผ่าน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นที่อก เด็กชายคว้าแขนเขาแน่นขึ้น เอาไปจากที่นี่ก่อน เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่เป็นคำพูด ชายสูทพยักหน้าช้าๆ ทั้งสองวิ่งไปยังถนนใหญ่ เสียงน้ำกระเด็นดังตามหลัง ลมพัดแรงจนเสื้อสูทแนบไปกับตัว ทุกก้าวเหมือนหนีจากเงามืดที่ไล่ตามไม่หยุด เมื่อถึงสี่แยก แสงไฟนีออนจากร้านค้าให้ความสว่างมากขึ้น ผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่รู้เรื่อง แต่ชายสูทยังรู้สึกเหมือนมีดวงตาจับจ้องจากที่ไกล เขาหันกลับไปอีกครั้ง ซอยที่เพิ่งออกมามืดสนิท ไม่มีร่างไม่มีเสียง แต่ความรู้สึกเย็นวาบยังคงเกาะที่ต้นคอ ชายสูทยืนตัวแข็ง เด็กชายเงยหน้ามองด้วยความกลัวเขาจะกลับมาอีกเด็กพูดเบา คำพูดนั้นเหมือนคำทำนายที่ก้องในใจไม่หยุด ชายสูทยืนนิ่งกลางสี่แยก เสียงฝนเริ่มซาลงจนเหลือเพียงละอองบางเบา ไฟถนนกลับมาสว่างนิ่ง ความเงียบหลังพายุทำให้ทุกอย่างชัดเจน เขาหันมองเด็กชายที่ยืนข้างๆ ดวงตาของเด็กยังเต็มไปด้วยความกลัว แต่ในนั้นมีประกายของความเข้มแข็ง ชายสูทยื่นมือวางบนไหล่เล็กๆขอบใจที่ช่วยชีวิตฉัน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เด็กชายเพียงพยักหน้า ใบหน้าที่เปียกฝนดูจริงจังเกินวัย ไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามา แสงสีแดงน้ำเงินสะท้อนบนพื้นเปียก ชายสูทรู้สึกเหมือนโลกค่อยๆกลับมาหายใจ เขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ฟัง เจ้าหน้าที่พยักหน้ารับ จดรายละเอียดอย่างเคร่งเครียด พร้อมสัญญาว่าจะตามล่าผู้ช่วยที่หายไป แต่ในใจชายสูทยังรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ก่อนขึ้นรถตำรวจ เขาหันกลับไปมองซอยมืดอีกครั้ง สายฝนหยุดสนิทเหลือเพียงกลิ่นดินและสนิม ราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฝันร้าย แต่หัวใจของเขายังเต้นแรง เสียงหัวเราะแผ่วเบายังดังก้องในความทรงจำ และลึกๆเขารู้ วันหนึ่งเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผู้ช่วยคนนั้นอีกครั้ง ชายสูทหันไปยิ้มบางๆให้เด็กชายครั้งหน้าเราจะไม่หนี คำพูดนั้นหนักแน่นกว่าที่เคย ราวกับประกาศสงครามในความเงียบของค่ำคืนนี้ ไฟรถตำรวจค่อยๆเคลื่อนออกไป เสียงยางบดกับถนนชื้นดังต่อเนื่อง ท้องฟ้าเริ่มเปิดเห็นดวงดาวระยิบระยับ แต่ในใจชายสูทยังเต็มไปด้วยเงาของคนที่เคยไว้ใจ เรื่องราวคืนนี้อาจจบลง แต่ความจริงเพิ่งเริ่มต้น และเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรอีกก็ตาม